อันนี้อันนี้ครบแล้ว แล้วที่เหลืออยู่ไหนอ่ะ ที่เหลือผักสวนครัวน้องไว้ไหนอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้รีบไลฟ์ก่อนแดดหมดนะเดี๋ยวแดดหมดก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้แนนมาจัดผักสวนครัวนะคะทุกคนแดดส่องหน้าแนนแป๊บหนึ่งนะคะ แสบตามากเลย วันนี้แนนมาจัดผักสวนครัวนะคะสำหรับใครที่สั่งผักสวนครัวไว้นะคะรวมถึงไม้สวยงามนะคะ สัปดาห์นี้แนนไม่ได้ไลฟ์ ผักสวยงามนะคะดังนั้นเดี๋ยวผักสวยงามแนนจะไลฟ์คืนนี้นะคะแล้วก็จะจัดส่งให้วันอังคารค่ะสำหรับพรุ่งนี้นะคะแนนจะจัดส่งให้ก็คือกลุ่มของผักสวนครัวนะคะสำหรับใครที่สั่งแนนไว้เนาะหน้าตาเป็นยังไงนะตอนนี้ก็คือมีกลุ่มของเคลนะคะแล้วก็ผักสวนครัวที่แนนแพ็คแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวแนนจะพาไปดูแต่ละตัวนะคะใครที่อยากได้ ให้ทักแนนได้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวแนนเอาผักสวนครัวให้ดูนะคะ ตรงนี้ตอนนี้คือแนนอยู่หน้าสวนนะคะหนูอยู่หน้าสวนนะแนนกลับกล้องแป๊บหนึ่งเนาะ คือตอนนี้กำลังจัดออเดอร์อยู่นะคะจัดออเดอร์อยู่นะคะ ตัวที่จัดไปแล้วนะคะก็จะเป็นกลุ่มนี้นะคะอันนี้ก็คือจิงจูฉ่ายนะคะจิงจูฉ่ายกำลังเดี๋ยวรอแพ็คนะคะอันนี้คือรอแพ็คหนึ่งหนึ่งเซตนะคะ สำหรับใครที่อยากได้นะคะเซตหกต้นนี้จิงจูฉ่ายแนนขายสามต้นร้อยนะคะรวมส่งสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะจิงจูฉ่ายสวยๆนะคะตัวนี้เนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นกลุ่มของพวงคามนะคะที่ขายต้นละสองร้อยนะคะส่วนใหญ่แล้วจะสั่งเป็นคู่นะคะ รวมส่งก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทได้สองต้นนะคะ ไซส์นี้นะคะ อันนี้ไซส์นี้นี่คือต้นพวงคามถ้าใครอยากได้เนาะ ส่วนไม้สวยงามเดี๋ยวเย็นนี้แนนจะไลฟ์สดอีกหนึ่งรอบนะคะ เพราะว่าแนนไลฟ์สดตัวผักสวนครัวไปแล้ว รวมถึงกลุ่มของเคลนะคะ ผักสวนครัวมีตัวไหนบ้างที่แนนจัดส่งนะคะ เอาดูตัวแรกเนาะ อันนี้จะเป็นหญ้าหวานนะคะ หญ้าหวานสามต้นร้อยนะคะ แล้วก็กลุ่มของสะระแหน่สวยๆแบบนี้นะคะ สะระแหน่ชำสวยมากๆเลย ยอดสวยมาก ใครที่อยากได้ไปนะคะ เอาสามารถนำไปตัดกิ่งแล้วก็ชำในน้ำได้เหมือนที่แนนทำนะคะ อันนี้คือสะระแหน่นะคะ สามถุงร้อยเหมือนกันนะคะ มีสะระแหน่นะคะ มีโหระพา อันนี้จะเป็นมะเขือยาวสีเขียวนะคะ มะเขือยาวสีเขียว มะเขือส่วนใหญ่แล้วจะเป็นมะเขือที่ตัดตัดยอดให้เขาแตกกิ่งแล้วนะคะ คือเพาะเพาะให้เขาโตแล้วก็ตัดยอดเขาจะแตกกิ่งได้หลายกิ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็พร้อมออกดอกก็คือลงปลูกแล้วติดติดลูกแบบติดลูกง่ายมากนะคะ เดี๋ยวแนนจะให้ดูเนาะมะเขือเทศจะมีอยู่สามชนิดนะคะ ก็คือมะเขือเทศสีดาสำหรับตำส้มตำค่ะ มะเขือเทศเชอรี่ หรือมะเขือเทศราชินีนะคะ แล้วก็มะเขือเทศท้อลูกใหญ่นะคะ มะเขือพวงมีสองชนิดนะคะ เอ้ยมะเขือยาว มะเขือยาวเขียวกับมะเขือยาวสีม่วงนะคะ คือมะเขือตัวนี้เป็นมะเขือที่ตัดยอดแล้วแตกพุ่มสวยแบบนี้นะคะ ได้หมดเลยค่ะ อยากได้ต้นไหนระบุได้เลย แต่ให้สั่งเป็นชุดๆนะคะ เช่นสามต้นอยากได้พริกหนึ่งต้น มะเขือสองต้น หรือสะระแหน่หนึ่งต้นก็ได้ รวมกันได้หมดนะคะ แต่ให้สั่งเป็นเซตนะคะ ไม่เกินหกต้นค่าส่งเก้าสิบบาทค่ะ สั่งสามต้นค่าส่งแปดสิบบาท แนนส่ง อี เอ็ม เอส ลงกล่องนะคะทุกคน อันนี้คือมะเขือสวยมากเลยทุกคน คือตัดตัดกิ่งแล้วก็ให้เขาแตกแตกแบบนี้เวลาที่เราเอาไปปลูกลงในเข่งหรือปลูกลงในกระถางเขาจะแตกกิ่งแล้วติดดอกได้ไวมากนะในในส่วนของมะเขือแล้วก็แข็งแรงมากๆเลย อันนี้คือมะเขือม่วงนะคะ มะเขือม่วง แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ เนี่ยแนนอยากให้ตัวนี้มากๆเลยทุกคนมันสวยมากนะคะ อันนี้คือพริกขี้หนูสวนเล็กนะคะ เนี่ยค่ะแนนขายกระถางละห้าสิบบาทนะคะ ทุกคนดูนะคะ ติดลูกเรียบร้อยพร้อมเก็บเลยนะคะ เอาไปตั้งวางไว้ตามริมระเบียงได้เลยนะคะ ทุกคนทำกับข้าวหรือว่าเด็ดจิ้มแบบว่าเด็ดกินสดๆนะคะ ทุกคนแบบน่ารักมากนะคะ กระถางละห้าสิบบาท ติดลูกพร้อมนะคะ ต้นประมาณนี้นะคะ ติดทั้งลูกติดทั้งดอกเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนสวยๆแบบนี้นะคะ อันนี้ขายเป็นกระถางละห้าสิบนะคะ มีมีตัวเดียวที่แนนขายกระถางละห้าสิบค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นกลุ่มของจิงจูฉ่ายนะคะใครอยากได้จิงจูฉ่ายทักมานะคะแล้วก็ รวมกับตัวนี้ได้ไหมเครื่องต้มยำนะคะอันนี้คือ อะไรนะ ตะไคร้ <laughs> ตะไคร้ทุกคนสวยมากๆเลยพร้อมปลูกหลายคนอาจจะคิดว่าตะไคร้ปลูกง่ายนะคะแต่ถ้าคนที่เขาแบบว่าปลูกไม่ติดก็มีนะคะทุกคนอันนี้มีตะไคร้พร้อมนะคะตะไคร้เนาะสวยงามมากเลย อ่ามะเขือยาวสีม่วงจะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้คือแนนลงปลูกแค่สัปดาห์กว่าๆเขาก็ติดลูกแล้วค่ะ ขอให้มีดอกปุ๊บติดลูกทันทีนะคะทุกคนถ้าเป็นกลุ่มของมะเขือยาวจะเป็นมะเขือยาวแบบนี้นะคะสีม่วงแล้วก็ดกมากค่ะ อันนี้มะเขือยาวเขียวก็จะลักษณะนี้นะคะอันนี้คือแนนลงปลูกก่อนหน้านี้นะคะเขาก็โตไวมากๆเลยรวมถึง อะไรนะ มะเขือเทศเห็นไหมคะแนนลงปลูกแป๊บเดียวตอนนี้คือขึ้นช่อดอกแล้วค่ะขึ้นช่อดอกแล้วสวยไวมากนะคะ แล้วก็มีกลุ่มของโหระพาโหระพาก็มี อะไรเนี่ย ผักแพรวผักแพรวก็มีนะคะใครอยากได้ผักแพรวผักแพรวจะเป็นกอแบบนี้นะคะทุกคน ถ้าไม่อยากให้เขาขึ้นสูงต้องตัดยอดให้เขาแตกกิ่งนะคะผักแพรวค่ะ สนใจตะไคร้สะระแหน่ใครที่อยากได้ทักข้อความเพจแล้วเขียนระบุเช่น จิงจูฉ่ายสองตะไคร้หนึ่งสะระแหน่สองพริกหนึ่งได้หมดเลยทุกคนต้องเขียนให้แนนแบบนี้นะคะแล้วแนนจะ ไปปิดออเดอร์ให้นะคะแล้วก็ส่งภายในพรุ่งนี้ค่ะ ถ้าใครอยากได้รอบส่งวันจันทร์ต้องปิดยอดให้แนนภายในคืนนี้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นแนนแพ็คไม่ทันเนาะจิงจูฉ่ายสวยมากเลยทุกคนดูนะคะจิงจูฉ่ายหลายคนที่สอบถามแนนมาว่าเมื่อไหร่แนนจะมีจิงจูฉ่ายตอนนี้จิงจูฉ่ายแนนเยอะแล้วนะคะ สวยมากๆเลยอยากได้จิงจูฉ่ายทักมานะคะทุกคนสวยมากค่ะ มีจิงจูฉ่ายแล้วก็มี อะไร แมงลักขาดไม่ได้เลยสำหรับแกงอ่อม อ่ากินกับขนมจีนนะคะสายแกงของเนี่ยค่ะอร่อยมากเลยห่อหมกนะคะทุกคนขาดไม่ได้คือแมงลักอยากได้แมงลักอยากได้กระเพรากระเพรามีสองตัวนะคะก็คือกระเพราขาวกับกระเพราแดงนะคะอ่าตอนนี้ น่าจะเหลือไม่เยอะนะคะเพราะว่าจัดออเดอร์ไปแล้วนะคะกะเพราแดงกับกะเพราขาว กะเพราขาวจะเป็นต้นแบบนี้นะคะส่วนกะเพราแดงจะเป็นแบบนี้ก็คือพร้อมอันคือ เพาะจากเมล็ดนะคะแล้วก็ตัดตัดยอดให้เขาแตกพุ่มนะคะเดี๋ยวเขาจะแตกพุ่มแบบใหญ่เลยนะคะต้องดูแล ให้เขาแข็งแรงนะคะอันนี้เป็นพริกอุ้ยสวยจังเลยเดี๋ยวนะ ตัวนี้เป็นพริกจินดานะคะที่แนนลงเข่งไว้ที่แนนบอกว่าแนนลงเข่งนะคะแป๊บเดียวทุกคนดูอุ้ย สุดยอดเลยอันนี้แนนได้พริกช่อด้วยเนี่ยค่ะ น่าจะเป็นพริกช่อจีนนะอุ้ยสวยจังเลยดีใจมากเลยได้พริกช่อจีนมาต้นหนึ่งนะคะน่าจะหลงมานะคะ ชอบมากเลยคือพริกช่อจีนนะคะออกดอก เป็นกระจุกนะคะทุกคนสวยมากๆเลย แนนลงกระถางไปหลายกระถางนะคะหลายเข่งตอนนี้ น่าจะมีคนยกไปแล้วนะคะสวยมากเลยเห็นไหมคะแป๊บเดียวน้องแตกพุ่มสวยมากๆเลยดูลงไปแค่ที่แนนบอกว่าแนนถ่ายทำคลิปอะค่ะลงลงเข่งให้ดูอะแป๊บเดียวน้องติดลูกแล้วนะคะไม่ได้มาดูแค่สองวันตอนนี้ติดลูกแล้วนะคะมะเขือเทศสีดามะเขือเทศท้อใหญ่นะคะแล้วก็เป็นมะเขือเทศเชอรี่หรือมะเขือเทศราชินีนะคะรวมถึงพริกชี้ฟ้าที่เป็นพริกจินดานะคะอันนี้เป็นมะเขือเปราะนะคะมะเขือเปราะลายขาวนะคะอันนี้จะไม่เขียวมากจะเป็นมะเขือเปราะลายขาวนะคะที่เขาแกง ทำแกงเขียวหวานนะคะทุกคน ตะไคร้เนาะมีครบแล้วเนาะตะไคร้นั้นก็ปลูกลงทั้งในกระถางใหญ่แล้วก็ถุงให้เพื่อ ง่ายต่อการจัดส่งนะคะแต่ถ้าน้องยาวเกินไปเนี่ยอาจจะตัดใบให้นะคะทุกคนเพราะว่ามันเลยกล่องเนาะ ใครอยากได้ตัวไหนทักแนนได้เลยนะคะรวมถึงกลุ่มของแคลนะคะ อันนี้มีชื่อแล้วของคุณสนิสาเอฟไว้ตั้งแต่เมื่อคืนก่อนนะคะ อันนี้ของคุณสนิสาถ้าใครอยากได้เคลต้นโตในกระถางสิบนิ้วแบบนี้อันนี้คือกระถางสิบนิ้วนะคะทุกคนเคลต้นโตในกระถางสิบนิ้ว แนนขายต้นละสองร้อยนะคะรวมส่งสองร้อยเก้าสิบค่ะต่อกระถางนะเพราะว่าหนักมากๆกระถางสิบนิ้วนะคะหนักมากนะคะ แต่ถ้าเป็นเดี๋ยวจะพาไปดูเคลนะคะเพราะว่าเคลนี่แพ็คไปแล้วนะคะ รวมถึงกลุ่มของ scarlet kale ด้วยนะคะ scarlet kale ก็สวย สะระแหน่ โอ้โหใหญ่อลังการมากอันนี้คือไซส์ใหญ่กระถางสิบนิ้วนะคะทุกคน เป็นสะระแหน่ไซส์ใหญ่ของแนนเดี๋ยวแนนจะมาทำคลิปปลูกสะระแหน่สวยๆกับเพื่อนๆดูนะคะ จิงจูฉ่ายต้นละสามสิบห้าค่ะ สามต้นร้อยหมดเลยคละได้หมดทุกชนิดนะคะดังนั้นใครที่อยากได้ให้แคปหน้าจอทักข้อความเพจนะคะทุกคนอันนี้ก็ scarlet ค่ะนี่ scarlet นะคะสีม่วงๆอันนี้แนนเพิ่งลงเข่งไปสองวันที่แล้วนะคะ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มของพริกที่แนนลงกระถางนะคะถ่ายทำตอนกลางคืนอาจจะมองไม่เห็นไม่ชัดนะคะทุกคนเป็นพริกที่แนนปลูกลงในกระถางสวยมากๆเลย สำหรับรอบจัดส่งนี้นะคะใครที่สั่งสำหรับรอบจัดส่งวัน วันจันทร์นี้นะคะก็คือคืนนี้เนาะให้ทุกคน รีบทักมานะคะ แนนจะแถมตัวนี้ด้วยนะคะทุกคนอันนี้คือ กุยกุยช่ายนะคะแนนจะแถมกุยช่ายคนละหนึ่งถุงนะคะสำหรับใครที่สั่งแนนนะคะสำหรับใครที่สั่งแนนในกลุ่มของผักสวนครัวนะคะเดี๋ยวจะแถมกุยช่ายคนละหนึ่งถุงนะคะเอาไปปลูกลงในกระถางนะคะเอาไว้ตัดทำผัดหมี่หรือว่าทำแบบว่า ทำห่อหมกก็ได้หรือใครจะลวกจิ้มกินสดก็ได้หวานมากอันนี้เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะคะทุกคนชอบแดดแล้วก็ชอบแห้งนะคะชอบแดดแห้งๆเนาะเดี๋ยวเอาไปปลูกลงในกระถางนะคะแนนมีไม่เยอะดังนั้นถ้าใครอยากได้รีบทักมานะคะตัวนี้แนนจะแถมให้นะคะ ส่วนกลุ่มของไม้สวยงาม กลุ่มของไม้สวยงามคืนนี้แนนถึงจะไลฟ์สดรอบหนึ่งนะคะแล้วก็ฝั่งนู้นอันนั้นเป็นมะเขือพริกที่แนนเพิ่งปลูกไปแค่สองวันสวยมากๆเลย เป็นมะเขือที่เหลือจากล็อตที่แล้วนะคะถ้ามะเขือเหลือจากล็อตที่แล้ว ต้นเขาสูง เวลาที่ต้นเขาสูงอ่ะ สารอาหารของเขาจะหมดนะคะแนนก็เลยเอาน้องลงในเข่งแล้วก็ลงในกระถางเดี๋ยวพอเขาสวยแล้วเดี๋ยวแนนจะยกออกมาข้างนอกนะคะตอนนี้แนนเข้าไปไม่ได้เพราะแนนติดต้นไม้นะแนนเข้าไปไม่ได้เนาะอันนั้นปลูกแค่สองวันทุกคนสวยมากๆเลยนะคะรอสำหรับใครที่มาสวนแนนอยากยกแบบเข่งหรืออยากยกแบบกระถางแนนก็มีจำหน่ายให้นะคะใครที่อยู่ใกล้มายกเข่งยกกระถางได้เลยเนาะ เอ่อสำหรับค่ำคืนนี้นะคะใครที่มาใครที่มาค่ำคืนนี้ ที่แนนจะไลฟ์สดตัวไม้มงคลนะคะแนนจะไลฟ์สดไม้มงคล ไม้มงคลจะมีตัวนี้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะอันนี้คือ ปะการังนะคะปะการังสายลุงนะคะสวยมากๆเลยตอนนี้มีมาแล้วนะคะมีมาแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากได้เลี้ยงแบบแคคตัสนะคะไม่ต้องรดน้ำเยอะเนาะเดี๋ยวช่วงค่ำประมาณสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปเดี๋ยวแนนจะไลฟ์ไม้มงคลนะคะซึ่งไม้มงคลแนนเยอะมากรวมถึงกลุ่มของบอนนะคะ อันนี้กลุ่มบอนนะคะกลุ่มบอนที่แนนจะไลฟ์คืนนี้นะคะใครอยากได้ตัวไหนนะคะ คือสวยงามอลังการมาก ทุกคนเยอะมากนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะมีสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ มีอะไรที่แอบๆอยู่เยอะแยะไปหมดเลยนะคะทุกคนผักสวนครัวแนนก็มีเนาะมีถึงเลมเลมอนลามด้วย กลุ่มของคล้ากลุ่มของไม้เยอะมากเลยนะคะในกลุ่มของไม้มงคลข้างในเยอะนะคะยังไม่เดินเข้าไปเนาะเดี๋ยวเอาไม้ เอาตัวนี้ก่อนเพราะว่าตอนนี้กำลังเร่งแพ็คอยู่นะคะสวยงามมากเนาะทุกคน เนี่ยค่ะ มาวันนี้มีกุหลาบด้วยนะคะใครที่อยากได้กุหลาบแล้วก็มี ดอกหน้าวัวนะคะ ไม้ที่อยู่กลางแจ้งจัดๆก็จะมีกลุ่มของยางอินเดียด่างชมพู ยางอินเดียด่างเหลือง แล้วก็ยางอินเดียดำนะคะ รวมถึง ไทรใบสัก แล้วก็กลุ่มของโคโลคาเซียนะ โคโลคาเซียก็จะมีพวก อ่า Black Magic กับ lemon lime นะคะทุกคน <laughs> lemon lime ต้นใหญ่เนาะ ต้นใหญ่ เดี๋ยวกลับมาที่ผักสวนครัวกันค่ะ รวมถึงกลุ่มของเคลนะคะ ที่แนนจัดส่งวันนี้นะคะ ป้าไม่ต้องถอดออกจากถุง มันเอาเข้ายาก อ่ะ ทีนี้มาดูกลุ่มของเคลนะคะ ใครที่อยากได้เคลนะคะ เคลแก๊งนี้ อันนี้กำลังใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะคะ เคลแก๊งนี้แนนขายกระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะ สามกระถางสองร้อยรวมส่งสองร้อยเก้าสิบนะคะ มีสองไซส์นะคะ ไซส์เล็ก อ่า อันนี้ อันนี้เรียกว่าไซส์กลาง ไซส์กลางกระถางหกนิ้วแนนเขียนรายละเอียดไว้แล้วนะคะ ที่แนนโพสต์นะคะ ไซส์กลาง อันนี้คือไซส์กลาง ไซส์กระถางหกนิ้วนี่คือสามกระถางสองร้อยเก้าสิบรวมส่งแล้วนะคะ รวมส่งแล้วสองร้อยเก้าสิบได้ไปเลยสามกระถาง สวยมากๆเลย ใครที่อยากได้ต้นเคลพร้อมปลูกนะคะ สวยมาก ปลูกแค่เดือนสองเดือน อันนี้ได้เก็บค่ะ อันนี้ล็อตแรก อันนี้ตัวแรกนะคะ แล้วก็อีกไซส์หนึ่ง อยู่ข้างในเหรอป๊า
เล็กหรือใหญ่ครับ
อ่า ไซส์เล็ก นะ อีกไซส์หนึ่ง อันนี้แพ็คเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นไซส์นี้ ไซส์นี้จะเป็นอูสวยมากเลย ไซส์นี้จะเป็นถุงละยี่สิบห้าบาทนะคะ ถุงละยี่สิบห้าบาท อันนี้น่าจะเป็นชุด ตัวนี้น่าจะเป็นชุด B นะคะ ชุด B คือไดโนเคลสี่ต้นนะคะ หยิกม่วงสามต้น แล้วก็หยิกเขียวสี่ต้นนะคะ นี่คือชุด B สามร้อยเก้าสิบค่ะ ถ้าเป็นชุด A จะได้ ไดโนเคลสี่ต้น แล้วก็หยิกเขียวสี่ต้นนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะสั่งตัวไหนนะคะ ค่าส่งเท่ากันคือเก้าสิบบาทนะคะทุกคน อยากได้ไม้ อยากได้ผักสวนครัว สั่งผักสวนครัวนะคะ อยากได้ เคลสั่งเคลนะคะ เคลแนนสวยมากๆเลย ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ แต่ถ้าอยากมาดูที่สวน อยากมาเลือกเอง อยากได้ต้นใหญ่ ให้มา เลือกที่สวนต้นในเข่งนะคะ ต้นในเข่ง ต้นในกระถางใหญ่ ป้าต้นนี้มันมีรู เหมือนมีหนอนตัวใหญ่เลยอะ ทำไมมันมีรูอะ มันเหมือนมีหนอนตัวใหญ่เลย เดี๋ยวมาตัดยอดตัวนี้ให้มันแตกใหม่ อันนี้ อันนี้คือเคลต้นโตนะคะ ทุกคน ซึ่งมีหลายสายพันธุ์มากนะคะ สำหรับ เคลต้นเล็กนะคะ เคลต้นเล็กก็คืออยู่ในถุงนะคะ ทุกคนอยู่ในถุง อ่ะ แบบนี้นะคะเนี่ยค่ะต้นละยี่สิบห้าบาทไซส์นี้นะคะถ้าใต้ต้นละยี่สิบห้าบาทเนาะ จะได้ไซส์นี้นะคะแต่อยู่อีกโรงเรือนหนึ่งนะคะแต่อยู่อีกโรงเรือนหนึ่งแล้วก็กลุ่มของปูเล่นะคะปูเล่ mix แนน mix ให้นะคะแนน mix ให้ปูเล่สามถุงร้อยนะคะถ้าเป็นปูเล่เนาะเป็นปูเล่ญี่ปุ่นนะคะตัวนี้โตไวนะคะถ้าได้ขนาดนี้แล้วปลูกแป๊บเดียวน้องจะโตไวมากเดี๋ยวแนนจะ mix ให้นะคะทุกคน ปูเล่ mix เนาะเนี่ยค่ะ เริ่มสวยแล้วนะคะแล้วก็อันที่อยู่ในกระถาง อันที่อยู่ในกระถางแนนจะ อ่าขายในในอีกสองสัปดาห์นะคะเขาถึงจะ เขาถึงจะโต ผักสวนครัวมีตัวไหนบ้าง ส่งทั่วประเทศค่ะ คุณธนสรผักสวนครัว เข้าไปสอบถามได้ในข้อความของเพจนะคะผักสวนครัวมีตั้งแต่ กระเพราโหระพา กระเพราโหระพา พริกมะเขือ เยอะมากเลย หรือไม่ก็เข้าไป ย้อนดูที่คลิปวิดีโอของแนนได้ค่ะ ในโพสต์แนนก็โพสต์ไว้นะคะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะมีกระเพรามีโหระพามีแมงลัก สะระแหน่ผักแพรวสะระแหน่ผักแพรวอะไรอีกอะมะเขือนะคะมะเขือ ใครอยากได้ตัวไหนทักได้เลยนะคะเดี๋ยวแนนจะจัดออเดอร์แล้วเนาะเดี๋ยวแนนเข้าไปอ่านในคอมเมนต์นะคะอันนี้กำลังให้ปุ๋ยขี้ไก่อยู่นะคะทุกคนให้แป๊บเดียวสัปดาห์หน้าทุกคนจะดูดูนะคะเขาจะบึ้มมากนะคะ เขาจะโตไวมากๆเลย อันนี้คือบางส่วนแยกออกไปแล้วนะคะดูทรงเขาสวยมาก ดูทรงเขาสวยมากนี่ถ่ายให้ดูตอนกลางวันนะคะสวยมากๆเลยกลุ่มนี้ก็เหมือนกันนะคะอันนี้จะเป็นไดโนเคลต้นที่อยู่ในถาดหลุมนะคะเดี๋ยวแนนก็จะแยกเขาปลูกลงในเข่งค่ะ ส่วนฝั่งนู้นไปดูกันไหม ฝั่งนู้นเป็น ผักไฮโด เดี๋ยวนะเดินก่อนเดี๋ยวล้ม อุ้ยสวย ผักตัวนี้คือกลุ่มของผักไฮโดนะคะ อันนี้เป็นขึ้นช่ายไฮโดไซส์ไซส์รองลงมานะคะเป็นไซส์เล็กนะคะแนนปลูกสองรอบนะคะรอบแรกแนนปลูกพอโตแล้วแนนทำคลิปนะคะแล้วแนนก็เพาะอีกรอบหนึ่งเพื่อให้เมล็ดมันงอกพอดีนะคะเวลาแนนทำคลิปเนาะก็จะได้ไดโนเอ่อก็จะได้ขึ้นช่ายหลายๆไซส์แบบนี้สวยมากๆเลยนะคะแล้วก็กลุ่มของ ผักสลัดโอ้ my god ดูผักสลัด ดูความกรอบ กรอบมาก เขียวจัดเลย ส่วนตัวนี้แนนไม่รู้นะคะว่าเขาคือผักตัวไหนนะคะ แนนจำชื่อไม่ได้นะคะ คือ แนนสั่งมาในเพจนะคะ อันนี้มีขนนิดนึงไม่มั่นใจนะคะว่าตัวไหนนะคะ สวยมากๆเลย เป็นผักกาดหอมแต่ใบเขามีแฉกอะค่ะ เป็นผักกาดหอมกอใหญ่เลยนะคะ แต่ใบเป็นแฉกแบบนี้นะคะ ยังไม่เคยลองหน้าท่าทางน่าจะกรอบมากนะคะ สวยมากๆเลย และก็ที่แนนชอบปลูกก็จะเป็นกลุ่มของ Red Oak นะคะ Red Oak ก้อนใหญ่มาก ก้อนเริ่มเทิมเลย เหมือนก้อนเค้กเลยนะคะ ใหญ่มากๆเลย วันนี้สีไม่จัดเพราะว่า ฟ้า เอ๊ะทำไมสีไม่จัด ฟ้าครึ้มเหรอ
เปล่าครับ
วันนี้แนนว่าแดดจัดอยู่นะแต่ทำไมวันนี้สีไม่ออกเลย แล้วแต่วันหรือว่าแนนมาถ่ายตอนเย็นก็ไม่รู้
ค่ำแล้วครับ
อ๋อมันค่ำแล้ว ถ้ามาถ่ายตอนแดดจัดกว่านี้สีเขาจะจัดมากค่ะ
สีมันไม่เรืองแสง
สีเขาจะจัดมากๆเลยทุกคนมันสวย คือตรงช่องว่างที่มีรูเหลือนะคะ แนนก็เอาต้นกล้าของขึ้นช่ายมาเสียบรอนะคะ ดูใบนะใหญ่มากๆ คือเอาขึ้นช่ายมาเสียบรอเห็นไหมคะ แล้วแล้วเวลาเราถอดผักสลัดออกไปปุ๊บ สิ่งที่ได้คือเราจะได้ต้นนี้นะคะ โตทันใช้ได้เลยนะคะ ทุกคน คือมีช่องว่างปุ๊บเอาเอาผักมาเสียบไว้รอนะคะ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลานะคะ ดูต้นใหญ่ น่าจะมีคนมาถอดไปนะคะ เพราะว่า <laughs> มีคนมาซื้อต้นไม้ที่สวนแนนแล้วเห็นบอกว่าขอซื้อต้นนี้ไปนะคะ เอาไปเป็นถาด เอาไปเป็นกล่องเลยก็มี คือซื้อกล่องไปด้วย ซื้อกล่องไปด้วย ซื้อต้นไม้ไปด้วย แล้วก็เอาไปเสียบไว้ที่บ้านกินนะคะ แบบนี้ก็ได้เนาะ สำหรับใครที่มาสวนนะคะ ทุกคนอยากได้แบบนี้ อยากได้แบบนี้เลยแบบว่าถอนไปเลย แล้วก็เอาไปเอาไปใส่กล่องที่บ้านนะคะ อย่างนี้ก็ได้เนาะทุกคน เวลาที่อยากกินเราก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเขาเราก็จะได้กินนานๆนะคะ แบบนี้เนาะสำหรับกลุ่มของขึ้นช่ายนี้เขาอยู่ได้นานมากค่ะ เก็บแค่ก้านที่เขาตกลงมานะคะ ส่วนก้านไหนที่ชี้ขึ้นข้างบนคือเขาอ่อนอยู่เราเก็บไว้นะคะ ส่วนตัวนี้คือเนี่ยค่ะกำลังอร่อยเลยนะคะ เขียวๆแบบนี้นะคะ เราดึงกินแค่ข้างนอก จะทำให้เซลล์เขาผัดอยู่ตลอดเวลาแล้วต้นมันจะไม่โทรมค่ะ แล้วก็ มันจะสวยอ่ะ แล้วแตกกอใหญ่บึ้มแบบเนี้ย สวยมากๆเลย อันนี้คืออยู่ที่ สวนนะคะ แต่ถ้าอยู่ที่บ้านแนนไซส์เดียวกันค่ะ แบบนี้ก็สวยนะที่บ้านเนาะทุกคน เหนื่อยมากเลยวันนี้ เดี๋ยวต้องไปแพ็คของอีกนะคะ ทุกคนขอบคุณนะคะ จิงจูฉ่าย ใครอยากได้ตัวไหนให้เข้าไปทักในข้อความของเพจนะคะทุกคน อุ้ยสวยมากกอใหญ่มากเลยบึ้มเลย สวยจริงๆดูรากอู้ คือสวยจนแบบว่าเต็มเต็มเต็มถ้วยปลูกอะถ้วยปลูกนี่ไปไหนไม่ได้แล้วนะดูรากสวยมากถ้าเราอยากรู้ว่าผักของเรามีคุณภาพหรือว่าผักของเราสวยไหมให้ดูที่รากนะคะถ้าระบบรากของเขาดีนะคะเขาก็จะสวยแบบนี้นี่คือกอเดียวนะคะทุกคนใหญ่บึ้มเลยใหญ่มากๆสนใจตะไคร้สะระแหน่ <laughs> สนใจผักสวนครัวใครสนใจตัวไหนนะคะทัก ทักเข้าไปที่ข้อความเพจเดี๋ยวแนนเข้าไปตอบให้เนาะ ขอบคุณทุกท่านนะคะเดี๋ยวแนนจัดออเดอร์ต้นไม้ก่อนนะคะ แนนจัดออเดอร์ต้นไม้ก่อน แล้วก็รอเจอกันอีกถ้าใครอยากเห็นไม้สวยๆของแนนนะคะรอเจอกันสองทุ่มครึ่งวันนี้นะคะรอเจอกันสองทุ่มครึ่งวันนี้แนนจะไลฟ์สดอีกหนึ่งรอบเป็นกลุ่มของไม้มงคลนะคะทุกคน เป็นกลุ่มของไม้มงคล เผื่อบางคนยังไม่เคยเห็นเคลแนนเนาะ โอ้นี่ไงแนนนึกอ๋ออันนี้เขาจัดไว้แล้วทุกคน อันนี้ของคุณอะไรเนี่ย ของคุณสุนันท์นะคะนี่ของคุณสุนันท์เอฟไว้นะคะมี ตะไคร้พริกมะเขือครบสูตรเลยแล้วก็มีมะเขือเทศด้วย อันนี้ของใครเอ่ยอันนี้ชุดไหนนี่น่าจะเป็นชุด A นะคะ ของคุณฟาติมะนะคะของคุณฟาติมะของคุณพีรณัฐ ของคุณนฤมล มีชื่อทุกคนแล้วค่ะนี่ไงใครยังใครเข้ามาดูเห็นต้นไม้ตัวเองหรือยังคะอันนี้คือกลุ่มของเคลที่น้องจัดออเดอร์ไว้ให้แนนแนนยังไม่ได้แนนยังกำลังจะแพ็คนะคะ สวยมากไดโนเคลสวยมากๆเลยทุกคนดู ใครอยากได้รีบทักมานะคะต้นเล็ก เหลือไม่เยอะแล้วนะคะเพราะว่าแนนถอดถุงไปแล้วนั่นหมายความว่าอันนั้นแนนจะรอลงกระถางนะคะแต่ถ้าใครอยากได้ต้นไซส์ ไซส์ในกระถางแบบนี้อ่ามีนะคะไซส์ในกระถางแบบนี้กำลังกำลังเยอะค่ะกำลังลงกระถางกันนะคะทุกคน อันนี้มีชื่อหรือยังเนาะใครอยากได้รีบทักมานะคะ สวยมากๆเลย นู่นอันนั้นก็เป็นต้นโตนะคะนั่นเป็นต้นโตเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหยิกเขียวต้นโตนะคะ วันนี้ไปส่งต้นไม้ในกรุงเทพนะคะทุกคน วันนี้น้องไปส่งต้นไม้ในกรุงเทพค่ะ แนนอยู่สวนแค่ครึ่งวันนะคะแค่ตอนเย็นว่าแนนไม่ไม่ว่างนะแนนเพิ่งเข้าสวนเนาะ เดี๋ยวมาดูออเดอร์แล้วก็จะมาเตรียมไลฟ์เย็นนี้รวมถึง เตรียมแพ็คสินค้าให้ส่งให้ทันภายในพรุ่งนี้นะคะ นี่ใครอยากได้รีบทักมา เพื่อนๆเขามีออเดอร์แล้วปิดยอดตั้งแต่วันแรกแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลย เดี๋ยวแนนไปแพ็คต้นไม้ก่อนนะ อยากได้ผักสวนครัวทักมาค่ะ อยากได้ต้นเคลก็ทักมานะคะ แล้วก็จะได้เป็นตะกร้าตะกร้าน่ารักน่ารักแบบ แบบนี้เนาะ นี่ มีตะกร้าทุกคนเลย มีชื่อพร้อมแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สองทุ่มครึ่งวันนี้ค่ะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ